ช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ หลายคนคงใช้วันที่ 5 เดือน 5 ปี 55 จัดพิธีมงคลค่ะ แล้ววันนี้ค่ะดิฉันไปหาของชำร่วยที่ไอเดียแปลกกิ๊บเก๋ไม่เหมือนใครค่ะ อย่างพวงกุญแจรูปนี้ค่ะ นอกจากจะเป็นของชำร่วยแล้วนะคะ ยังสามารถเป็นไฟฉายได้อีกด้วยละค่ะ คุณตติยะเจ้าของธุรกิจเล่าให้ฟังว่า เดิมทำงานประจำเป็นพนักงานการตลาด กินเงินเดือนเหมือนคนอื่นทั่วไป กับนายจ้างบริษัทญี่ปุ่น แต่พอช่วงหลังเริ่มอิ่มตัว เลยตัดสินใจทดลองตลาด เริ่มทำธุรกิจพวงกุญแจไฟฉาย ที่เพิ่มฟังก์ชันตัวไฟฉาย LED ขนาดเล็ก ฝังไปในตัวพวงกุญแจด้วย โดยพวงกุญแจชิ้นนี้สามารถใช้แสงสว่างเกินตัว และนานกว่า 12 ชั่วโมง และมีอายุการใช้งานมากกว่า 6 เดือน ที่สำคัญพวงกุญแจที่นี่เน้นความน่ารักสดใสของตุ๊กตารูปสัตว์ค่ะ และยิ่งไปกว่านั้น ลูกค้ายังสามารถเลือกสีไฟฉายเองได้ด้วยล่ะค่ะ
เราจะมาเพิ่มฟังก์ชันหรือมาเพิ่ม ประโยชน์อะไรให้กับพวงกุญแจ เพราะว่าเจ้าที่เห็นในตลาดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวงกุญแจเหล็กเป็นพวงกุญแจยางเป็นพวงกุญแจ ซึ่ง บางทีเราได้รับแจกหรือได้รับอะไรมาแล้วเนี่ย เราก็ไม่ได้ใช้ นะครับ ก็เลยว่าอยากจะเพิ่มฟังก์ชันหรือเพิ่มอะไรเข้าไป เพื่อให้ เป็นที่ดึงดูดกับลูกค้ามากขึ้นนะครับ
ส่วนกระบวนการทำนั้นก็เริ่มต้นจากการวางโครงแบบพวงกุญแจที่เราต้องการ หลังจากนั้นก็นำผ้าสักหลาดมาวัดขนาดและนำไปตัดเย็บเป็นตุ๊กตา หลังจากขั้นตอนนั้นแล้วก็ยัดใยสังเคราะห์ใส่ไปในตัวตุ๊กตาพวงกุญแจ และใส่ถาดไฟ LED เข้าไปในข้างตัวผ้าด้วย และเย็บปิดหัวมุม ตกแต่งให้เรียบร้อย เท่านี้ก็จะได้ตุ๊กตาพวงกุญแจที่น่ารัก ไม่เหมือนใครแล้วล่ะค่ะ
จะมีหลักๆอยู่วัสดุอยู่ 3 ประเภทนะครับ 1 คือเป็นหนังเทียม 2 คือจะเป็นผ้า 3 คือจะเป็นตัวพลาสติกครับ แต่ตัวที่ได้รับความนิยม เยอะที่สุดเนี่ยจะเป็นตัวหนังเทียมครับ
ส่วนเรื่องรายรับจากธุรกิจนี้คุณตติยะบอกว่าเดือนละ 400,000 บาทเชียวนะคะ ซึ่งคุณตติยะยังบอกอีกนะคะว่าส่วนใหญ่รายได้มาจากของพรีเมียมที่ลูกค้าสั่งทำเอง ออกแบบเอง เพื่อเป็นของชำร่วยในงานแต่งงานหรือของมงคล และสำหรับแผนธุรกิจในอนาคต คุณตติยะยังบอกอีกค่ะว่าเตรียมเจาะตลาดส่งออก เนื่องจากมีประสบการณ์ในด้านนี้มาก่อน โดยมองตลาดในประเทศญี่ปุ่น และสิงคโปร์เป็นหลักค่ะ และสำหรับท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะทำธุรกิจแบบนี้ ก็สามารถติดต่อโดยตรงกับคุณตติยะได้เลยล่ะค่ะ
And I'm so electrically charged up, kinetically acting, erratically need you, fanatically.